อะไร
ที่นายกฝากประกาศเปิดประเทศเมื่อวานที่นายกประกาศเปิดประเทศเมื่อวานนี้ค่ะท่านรองน่าจะน่าจะเป็น
ฮะ ก็ ก็ดีไหมล่ะ
ค่ะ
ดีไหม
ค่ะ
ก็ดีนะ
ค่ะ
ก็เราจะได้ทำงานทำการกันหากินได้
ค่ะฝ่ายความมั่นคงจะเข้าไปดูแล
ขอดูแลผมดูแลหมดแล้วดูแลหมดแล้วไม่ต้องห่วงอะเรื่องความปลอดภัยของ ของประชาชนที่เข้ามาของ นักท่องเที่ยวที่เข้ามานะ
ค่ะ แต่ถ้าเกิดเปิดแล้วมีปัญหาก็สามารถปิดได้ แก้
ก็ดูว่าการระบาดของโรคโควิดเป็นยังไงนะ
ค่ะ
ก็ก็ต้องช่วยกันนะนะช่วยกัน
ท่านรองคะรบกวนเรียนถามเรื่องปัญหาภายในพรรคพลังประชารัฐที่เมื่อวานนี้คุณศิระเองก็ออกมาแสดงความไม่พอใจในการ
โอ้ยไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไร ก็ผมก็ตอบไปแล้วนี่ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรอ่ะคะ
เออไม่มีไม่มี
จัดการปัญหาได้เหรอคะเพราะว่า
โอ้ไม่มีผมจัดการได้หมดอะนะ
จะต้อง
ในพรรคผมผมผมต้องทำได้ดิ
จะต้องให้
งั้นผมจะมีเป็นหัวหน้าพรรคทำไมอะ
จะต้องให้คุณพีรพันธ์เข้าไป
ไม่ต้องไม่ต้อง
เอ่อจะมีการประกาศแถลงยุทธศาสตร์พรรคในเรื่องของการรับมือการเลือกตั้งอีกเมื่อไหร่นะคะท่านคะ
ก็ก็เดี๋ยวดูแล้วกันนะ
ค่ะ
ยังไง
ท่านค่ะเห็นล่าสุดเนี่ยพรรคมีการทำโพลที่เข้มข้นมากขึ้นในการประเมินสสในพื้นที่ ตอนนี้สสโดยภาพรวมจากการประเมินอยู่ในเกณฑ์โอเคใช่ไหมคะท่านคะ อยู่ในเกณฑ์ดี
ก็ก็แล้วแต่คุณคิดเลย
แต่ว่าอยู่ในเกณฑ์ดีใช่ไหมคะที่จะ
เอาหน้าผมทำแล้วกันมันเรื่องของผมอ่ะ
ท่านท่าน
คุณจะไปถามอะไรผมอ่ะ
ท่านค่ะแต่เขาก็มีความห่วงในเรื่องคณะกรรมการที่จะสรรหาสสอะค่ะ
ทำไม
เพราะเขามองว่าส่วนใหญ่เป็นคนสายท่านธรรมนัสตรงนี้ค่ะจะมีความ
ไม่มีไม่มีมาทั้งหมดอ่ะผมจะเป็นคนดูด้วย ผมดูด้วย ไม่ใช่ธรรมนัสคนเดียว ผมก็ต้องดูว่าเอาใครเอาใคร นะผมจะเป็นคนตัดสินใจ นะว่าใครเข้าใครใครจะไม่ไปสมัครไม่สมัครอะไรนะนะ
ให้ความเป็นธรรมกับสส
โอ้โธ่ ถามได้ถามอย่างนี้ถามได้ไงวะ
ค่ะ
โอ้ถามให้
เมื่อเช้านี้คุณไผ่มา ถามให้แล้วก็จบไปแค่นั้นนะ
โอ้